ในวันนี้ครับผมจะมาเล่น blawstar ใน EP 2ผมจะเป็นอันดับหนึ่งว่า ถ้าผมจะเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหม คือเราต้อง ถึง1,000 1,000ถ้วย วันนี้ก็มี e-sport ด้วย จะพยายามเล่นให้มันถึง1,000ถ้วยก่อนนะมาเล่นเลย เพราะว่า ถ้าชนะได้ปลดล็อกอะไรสักอย่างนี้จะไม่ได้ โอเคมาทุกคนมาถ้าวันนี้ผมจะให้ถึง500ถ้วยมันก็น่าจะง่าย ถ้าผมใช้ตัวละครตัวนี้บอกเลยว่ามันไม่มีทางแพ้ชัวร์ๆเพราะมันคือตัวละครที่ตึงมากกันละครไอตัวเนี้ย มันตึงพอๆกับไอโบเลย โมอะโมดิ เดี๋ยวดู damage นะ damage มันเวอร์มากอะดูดิ เอลปีโมอะ ขอใส่ก่อนขอใส่ก่อน อุ้ยไม่อย่าเข้าไปใกล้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 อย่าเข้าไป โอเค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  ใส่ไกลๆไปก่อน อุ้ยไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวให้มันไปช่วยกันให้มันช่วยกัน สู้กันให้มันสู้กัน สวยเป็นไง เจอสูตรผมเข้าไปก่อนไหม สูตรผมเจอไปก่อนไหม เจอ สูตรผมไปก่อนไหม โอ้ง่ายๆอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะอะไรอะทำไมมันเล่นง่ายขนาดนี้วะตัวนี้มันคือเล่นยังไงก็ไม่มีทางแพ้ต้องเป็นอันดับหนึ่งตลอดน่าเบื่อมากเลย เล่นแพ้ไม่เดี๋ยว ไม่พูด เล่นแพ้ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ลงคลิป FC อ่ะ
ไปนอนยัง
ไปดูกันทีก็เลยตับต่อ EP 2อันนี้แหละเพราะรู้สึกว่ามันจะง่ายอะของที่ เองว่า จะต้องไปจำจัดมันจากตรงนี้ได้ มาดิมามาดิมา โอ้นี้โอ้นี้โอ้นี้ ใส่ไกลๆครับใส่ไกลๆไปก่อนไหม อุ้ยเลือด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 โอ้โหเลือดลดเยอะมากเมื่อกี้เลือดลดเยอะมากเดี๋ยวมันจะใส่เดี่ยวเดี๋ยวได้แล้วนะไม่สนเลือดแล้วนะเพราะผมคือผู้เล่นที่เป็นอันดับหนึ่งเว้ย คืออันดับหนึ่งมันต้องเน้นคิว อันดับหนึ่งมันต้องเน้นคิวเข้าใจปะ อันดับหนึ่งมันต้องเน้นคิวเข้าใจปะ เข้าใจปะอันดับหนึ่งมันต้องเน้นคิวอะเข้าใจปะ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจโอเคโอเคคือแบบคือเดี๋ยว อีกรอบเดียวมันตายอีกแค่รอบเดียวขอให้มันโดนขอให้โดนก็พอ โดนโอเคสวยไปก่อนสองรอบไปก่อนครับสองรอบไปก่อนสองรอบไปก่อนนะไปก่อนครับสองรอบไปก่อนครับไปก่อน ตะโกนเพื่อเจ็บ เจ็บคอ ก็
เอาไหมเอา
ถ้าผมแพ้รอบนี้ ผมจะสุ่มลบนักเตะในทีมทิ้ง3คนนะครับได้แก่ตำแหน่ง GK RB และ LW เอาอีกแล้วคือ ใครก็ ผมเป็นบ้าอะไรไม่รู้ชอบพูด FC เกี่ยวกับ อุ้ยเลือดอุ้ยเจอโบโบโบ เน้นเก็บเลือดกันเน้นเก็บพาวเวอร์คิวกัน เจอผมไปก่อนไป1 เม็ดปะ1 เม็ดไปก่อน1 เม็ดไปก่อนตามด้วย3 เม็ดติดติด ไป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 
นี่ไว้ใส่นอน
เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่เดียวกับมันนะมาใส่เดียวเดี๋ยวได้ เดี๋ยวการฆ่านิตานะครับ
ระวังระวังระวัง หนูหลบก่อนแม่ป้าปูให้ป้ายกให้ทำให้อ้วนก่อน
เฮ้ยมันยืนนิ่งอยู่อะไรอ่ะกากๆเลย ยังกากเลยตัวนี้ใช้ไม่เป็นหุ้ยเป็นเซม่า เป็นเซม่า เจอเป็นเซม่า ผมเจอเป็นเซม่าได้ เป็นเซม่าเล่นเดี๋ยวคาร์เป็นเซม่า ดูเอาอีกทีครับ
น้องลีหลบ
ถ้าผมแพ้ได้เต้นโชว์
ล้างเสร็จก็ไม่เหม็นแล้ว เอาลืมกางเกงนอนเดี๋ยวป้าเอากางเกง
มาถ้าผมอันดับ4อะถ้าผมอันดับสุดท้ายผมเต้นโชว์อะอดีต คือเล่นตัวนี้มันไม่มีทางไปอันดับสุดท้ายหรอกแต่ผมไม่เต้นโชว์นะผมขอพูดเขาบอกกันผมไม่เต้นโชว์นะครับ ผมไม่เต้นโชว์นะท่านผู้ชมผมไม่เต้นโชว์นะครับ ผมขอบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับผมไม่เต้นโชว์นะครับเพราะผมไม่ได้เป็นอันดับนั่นไงโอ้ยอะไรอ่ะมาเล่นลุมมาเล่นมาเล่นลุมตะโกน
จะเคาะทำไมเดี๋ยวก็ตาแดง
คือมันไม่มีทางแพ้จริงๆเลยแต่ผมก็ ไม่ลดถ้วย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  ทุยถ้าผมแพ้อีกรอบนึงผมเปลี่ยนใช้เชลลี่อ่ะขอบอก มาดิวะ อ่ะเอลบีโมอะไรไม่กลัวละ มาเลย เอลบีโมอะไรไม่กลัว damage 1,200น้อยไปเปล่าวะช่างมันเถอะ เจอเอลบีโมเจอ เอลบีโมมันตายไปก่อนแล้วค่อยออกไปสู้
ปิดหน้าต่างยัง
โอเคมาเพื่อนเราตายไปแล้วป้าป้าตายไปแล้ว อุ้ย damage คือมันจะพุ่งไปข้างๆเจเอบีโมเจเอบีโมอุ้ย ขอใส่นิตาขอใส่นิตาก่อน ใส่สดๆนะครับใส่สด ใส่บทไม่สนหน้าไหน โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยลูกน้องไปตรงนั้นนะครับคน ไปอยู่ตรงเอลบิโมเลย สวยเอลบิโมแพ้ป่ะ ไม่แพ้เหรอเอลบิโมแพ้ป่ะ เอาไปพี่ไปอีกตัวไปเอลบิโมไปอีกตัวป่ะ เอาอีกตัวป่ะ ไปอีกตัวเอลบิโมไป แข็งทื่อไปดิ โอ้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมมันไม่ค่าหายมา รอลูกน้องก่อนรอลูกน้องก่อนลูกน้องตามมาลูกน้อง มีเนี่ยภูมิไหนภูมินี้ มันอยู่ภูมิไหนก่อน เดี๋ยว เอาแต่นะมันผมจะสามารถชนะมันได้ง่ายๆเลยนะคน เพราะดูดิเนี่ยแค่อีกรอบเดียวก็ตาย เป็นไงคนนี้มันตึงเกินไปแล้วคนผมจะเปลี่ยนใช้เชลลี่ดีกว่า ตัวนี้ตึงเกินไปเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนบรรยากาศไปใช้เชลลี่เนี่ยมันจะดูโกงนะคนผมจะไม่โกงละ ให้ดูถ้วยตอนนี้ก็ได้มา อุ้ยจุ๊บอะไร โอ้โหมีเยอะจัดจัดเลย70อุ้ย2 กับ 1 10เหรียญอุ้ย50ถ้วยอุ้ยปลดล็อกลีกครับปลดล็อกครับหมอจะปลดล็อกครับแจ็คกี้เย้เย้ผมได้แจ็คกี้แล้วผมได้แจ็คกี้แล้ว ว้าวผมจะปลดล็อก บาลีดีครับผมไม่ชอบบล็อกเท่าไหร่ เอาอะไรวะปลดล็อกแล้วมันใช้ บาลีเลยครับ อะไร epic ด้วยมา เอ็มดีกว่าบูนะครับทุกคนเอ็มดีกว่าบูแล้วผมจะใช้ เอาเป็นว่า EP นี้ผมจะลองใช้ทุกตัวไปด้วยนะก็เล่นไปด้วย จะได้แบบ ทำให้มันสนุกขึ้นนะคน แต่ชื่อคลิปก็เหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยน ป้อม ไม่ได้เหมือนกัน นี่ก็คือทีมที่เราจะเจอกับคู่แข่งนะครับนะ ตัวละครที่เราจะเจอกับคู่แข่งเอ้ย อะไรวะ แต่ขอใส่หนึ่งตัวก่อนใส่ไปก่อนหนึ่งตัวไปใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนโอเคครับเสือ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวรอบนี้แหละผมใช้ super เลย power บล็อกตัว power ใส่บล็อกตัว power บล็อกตัว power แล้วจัดการหนึ่งว่าแต่เชลลี่มันตึงมากเลยนะคนรู้ว่า ถ้าตัวไหนฆ่าง่ายผมก็จะฆ่าปกตินะครับ อีกแค่รอบเดียวพออีกแค่รอบเดียวนายไม่รอดนะอีกแค่รอบเดียวอีกแค่รอบเดียวพออุ้ยปัจจนาปัจจนาประเด็นผมต้อง หิวเลือดก่อนต้องหิวเลือด พอแล้วเล่นพอแล้วมา โอ้ง่ายเกินเชลลี่ ง่ายๆเชลลี่ตึ้งจัดครับ และก็ ต่อไปนะครับก็ต้อง ใช้เป็นตัวละครนิต้าครับ ไปครับ ตัวทำ damage ด้วยโอเคมา ตัวทำ damage ตึงๆเปิดแอร์เย็นๆนอนเล่นเกมสบายใจเฉย อุ้ยโอ้เอ็ดเกอร์อะไรอ่ะ อะไรวะเจอเอ็ดเกอร์ว่ะ ผมก็มีสูตรชนะเอ็ดเกอร์อยู่นะเฮ้ยเอาจริงๆกันจริง อุ้ยแต่เลือด7,000แต่ว่า power Q อะ เอ็ดเกอร์สู้กับเอ็ดเกอร์ครับเอ็ดเกอร์สู้กับเอ็ดเกอร์ โอ้เอ็ดเกอร์อะไรวะ เนี่ยถ้ามันเจอเอ็ดเกอร์คือแบบสิทธิ์แพ้มันสูงมากเลย สิทธิ์แพ้มันสูงเกินดูดิ เจอเอลบีโมหน่อยไป เอ็ดการ์เจอเอลบีโม ขยุกมา ไม่มีแล้วว่ามีคา เดี๋ยวขอใส่คาก่อนขอใส่คาไปก่อนไปขอใส่คาไปก่อนไปขอใส่คาไปก่อนไป ใส่เดี่ยวเดียวได้ครับใส่เดี่ยวเดียวได้ผมใส่เดี่ยวเดียวได้ ตัวผมใส่เดี่ยวเดียวได้ไปดิโดนใส่เดี่ยวเดียวได้ไปดิโดนใส่เดี่ยวเดียวได้ไปดิ โดนใส่เดี่ยวเดียวได้ไปก่อนไป จะลุมหมอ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  มันไม่ควรแพ้เอลไปวอมันไม่ควรแพ้ เอลไปวอมันเป็นอย่างนี้เนี่ย อะไรเนี่ยโอเค โอ้ ได้เวลาใช้ตัวละครใหม่ครับ บาลี่ผมจะใช้บาลี่นี่ครับ <coughs> มือขว้างนอกจากหุ่นบนระยบบนกรรมโกสร้างความเดี๋ยวผมจะไม่ใช้ตัวละครอื่นผมจะลองใช้ ตัวนี้ดูล่ะครับมาดูกันครับ ดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ไปเลย มาแล้วคนมาแล้วสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วโอเคทุกคนนะซึ่งดูแล้วน่ะมันก็อุ้ย damage ดู damage นะอุ้ย damage คือมัน damage สองต่อ หวัดดีแล้ว หวัดดีแล้ว แล้ววันนี้มัน damage สองต่ออะคนอุ้ย คือมันแบบย้อยๆอ่ะ คืออันนี้ต้องทำ damage ไกลๆหน่อย อุ้ยเอาอุ้ยทำไมมันต้องมาประจันหน้าตอนเลือดเหลือเท่านี้ด้วยวะ โอเคโอเคโอเค ผมจะหลบอยู่เนี่ยถ้ามันมาตรงไหนผมก็จะใส่มันตรงนั้นแหละ เกมใส่ละ แต่เลือดน้อยไปหน่อยช่างมันเถอะ ผมจะใส่หมด ตัวที่ขวางทางมา อุ้ยตอนนี้มันคือ damage สองต่อ สวยครับ ใช้ได้ อุ้ยโอ้โห บ้า อีพีนี้ผมบ้าถึง400ก็ พอครับ ก็พอนะครับได้ถึง400ช่วยได้แล้ว ไดนาโมซาเกตทุยไม่ใช่คนละ เจอกันไว้เจอกันมาดิมาเจอกันมาเจอกันมา เอาตายคนแรกเลยครับ ผมไม่ใช้แล้วบาลีอะไรกากโคตรกากอะ เดี๋ยวมาใช้ตัวละครที่ผมอยากลองใช้อะ มาไม่เคยเล่นเหมือนกัน ถ้าผมใช้แล้วมันนี่ผมก็จะใช้ตัว ใช้เชลลี่เหมือนเดิมเชลลี่มันตึงอุ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บ อุ้ยซึ่ง เจอเอ็ม เอ็มเอ็ม เฮ้ยนี่คือ damage วงในอ๋อ นี่เขาเรียกว่า damage วงในรู้จักเปล่าเขาเรียกว่า damage วงในรู้จักปะ รู้จักปะรู้จักปะ อุ้ย เมื่อกี้มัน วนหมุนนี่ว่า อีเกฟอร์ ร้องเพลงเลยวะ มาดิมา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 ดิมา เก็บเรียบอุ้ยเดี๋ยวมันต้องอันนี้ต้องเก็บมัน ล้อมวงอยู่นะล้อมวงอยู่นะเว้ย มาดิมาผมล้อมวงอยู่นะ มาดิมาล้อมวงอยู่มามาดิมามา โอ้ง่ายง่ายจัดจัดง่ายจัดจัดเลยอ่ะง่ายจัดจัด แล้วก็แบบ โอ้ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ถ้วยมาถึง 4,400 ประมาณนี้เบื่อ เกมที่มันกากๆแล้ว เดี๋ยวกลับไปเล่นเกม FC เกมกราฟิกดีจัดจัด เกมดีจัดจัดอะ FC Mobile เกมดีจัดจัด ตัวละครนี้ก็ดีจัดจัดไม่แพ้กันเลยครับคอ อยากได้ตอนนี้ผมอยากได้ไอ้นั้นมากเลยอะไรนะเตนาโมอ่ะเอ๊ะเตนาไมเออเตนาไมซาเกต เตนาโมซาเกต เดี๋ยวผมจะเก็บเรียบเลยนะสองอันนะเก็บทีเดียวถ้ามีตัวมันอยู่ใกล้ผมสองตัวเนี่ย แค่นั้นแค่นั้นเห็นปะ โอ้เก็บไปก่อนไป นี่เจอพลังผมไปก่อนหนึ่งทีไป เดี๋ยวเข้าไปใส่เดี่ยวอีวิมวย มาดิมา กลัวไหมกลัวทำไมก่อนประเด็นกลัวทำไมก่อน กลัวทำไมก่อน กลัวทำไมก่อน กลัวทำไมก่อนเอามา มาดิกลัวทำไมก่อนนะอ้าวกลัวแล้วก็แพ้ เปรโดเพ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบตัวละครเดี๋ยวเล่นไปเล่นมามันต้องมีตายเพราะว่า มันได้นั่งเงี้ยมันแบบได้แค่ใกล้ๆอ่ะ เออถ้าเป็นเชลลี่เดี๋ยวมันได้แล้วบางแก อุ้ย400แล้ว ครับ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 เมกา กระปุกออมสินเมกานี่ตลับก็มาดิครับ ก็มาดิ และเดี๋ยวผมจะต้อง
พ่อ
เล่นอันนี้ก่อนนะครับเพราะผมจะใช้เชลลี่ก่อนแล้วผมก็เล่น
ลุกหน่อยจะติดกระจก
อีกนิดนึงเพราะว่าอันนี้ก็คือมาระดับบอลเลอร์ระดับ
พ่อเมื่อยอยู่
บอลเลอร์ตึง แต่มันตึงที่สุดเลยหรือเปล่าวะ
พ่อดู30 นาทีนะ
โอ้โหเจ็บอะไรเจ็บ มาแล้วมาครับมาครับ
เอ้ยนอนที่ตัวเอง
เดี๋ยวก่อนจบเล่นศึกชิงบอลได้เลยมาเลยมา เจซี่ผมจะไม่เข้าไปตัวนี้
พีทนอนที่ตัวเอง
เพราะตัวนี้ มันโหดจัดจัด
เฮ้ยห้ามพูดนะแล้วนอนที่ตัวเอง ไม่ทะเลาะกันนะ เดี๋ยวแพทมาเก็บรองเท้าด้วย
ช่วงก็เป็นอะไรไม่รู้บอกอะไรห้ามพูด
ห้ามเสียงดังไอพีท
เรียกไอ
หายนอนที่ตัวเอง นอนที่ตัวเอง
เนี่ย นี่ไงที่หนู
นอนที่เดียวนอนที่ตัวเอง
ดูก่อนปะ ตายเพราะพี่ผม จะไม่ฆ่าพี่ผม ไม่ได้การละแต่รอบต่อไปเอาจริง นี่แหละรอบนี้แหละเดี๋ยวทุกคนที่เล่นกับผมนะ จะโดนเก็บเรียบเหมือน ข้าวที่ผมกินวันนี้ผมกินไม่หมด <laughs> เสียข้าวต้องลอยกับ บ้าแต่ผมต้องกำจัดนิตามันมีสองตัวมาแต่ร่วมมือกันก็ได้แล้วสุดท้ายก็ไปแข่งด้วยกันนะผมไม่อยากแข่งด้วยกันไงเพราะมันเป็นเพื่อนกันเอาเชลลี่ด้วยเอาละ เอาละเอาละอยู่ที่ความตึงละเอาละตอนเนี้ยอะ เรียกเก็บพวกคิวใช่กัน เนี่ยเลือดผมเยอะกว่าเลือดผมเยอะกว่าเลือดผมเยอะกว่าตอนนั้นผมได้เก็บตอนนี้ตัว
เสียงดัง
ผมว่านะอีกแล้วปิดตัวละครเถอะเชลลี่กาก และตัวละครที่ผมจะใช้แทนเชลลี่นะครับนั่นก็คือ โป
แม่บอกให้เอาแป้งไปเก็บไง
นิตาดีกว่านิตาไปครับ
นี่ เฮ้ย เอาแป้งเก็บที่นอน วางให้ให้โดนปลั๊กไฟนะระวังนะ
ซึ่งก็ ผมก็ใช้นิตามาประมาณ10 วัน10 เดือนมั้งแต่ว่าไม่คนทำรูปไข่ แต่ผมเจอ ที่ผมต้องไปใส่ผมจะใส่เดี่ยวกับไอ้นี่กัน ใส่เดี่ยวเดียวดายไม่สนอะไรเฮ้ยเรียกผมจะตายแล้วจะตาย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 จริงไหม โอ้ดูดิทุกคนแบบนิตามันอย่างกากอะผมไป ออกคือ ไปใช้ตัวเดิมดีกว่า แจ็คกี้เหอะไม่ได้อัพอะไรเลยนะแต่ตึงกว่าทุกตัว ขอ บอกเลยทุกคนไม่รอด ไม่รอดตัวกิน มา เอาไดนาไมต์ก่อน ไม่ไดนาไมต์ก็นิตามันกาก อยู่ตัวเดียว บอกจะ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 บอก มันไม่รู้ว่าตัวนี้มันคือระยะ damage ใกล้ดี หรือเปล่าวะมันใกล้หรือไกล
ติดตามแต่เราไม่ค่อย สังคนเรา
มาให้ผมเยอะ ผมมี พลัง power ได้อะ ผมจะตาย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 ผมจะไป หลงกลแล้ว หลงกลแล้วโอ้เฮ้ โอ้เฮ้ โอ้เฮ้ ทำเพื่อ แล้วก็ ขอจบคลิป อุ้ยเอาอีกแล้ว ได้ของเยอะได้ของเยอะได้ของเยอะอยู่ไม่เป็นไร นี่แหละอีกแล้วผมไม่ชอบเอ็มปลดล็อกยังไง มันได้10อัญมณีด้วยดีกว่าเออทำไมมันไม่มีในเกม FC Mobile ด้วยวะเป็น FC Point อะขี้เกียจเติมเติมไม่เป็น อุ้ย epic เฮ้ย จะพูดคำหยาบแต่พูดไม่ได้หรอกคนรู้ครับว่าผมเป็นเด็กไม่ดี วิอีกอันนึงวิอะไรอ่ะเอ็ม ใกล้ปลดล็อกใกล้ปลดล็อกถ้าปลดล็อกมานะบอกเลยตัวไม่รอดอ่ะ ผมตึงสำหรับเอ็มมากเลย
แค่เลข3นะ แล้วก็นอน
มันทำมุก
คิดดูเลขอะไร เลือกเลข3กันนะ ใช่ไหม นั่นขี้มูกมันอะจมูกอะ ไม่ไปสั่งออกมาล่ะ
ไม่ถึงโอเคทุกคนก็จบคลิปแล้วแล้วผมก็มีไอ้มันอยู่กันนะครับ แล้วก็ bye bye ครับ